อันนี้เป็นต้นกล้าขึ้นฉ่ายนะที่เพาะเอาไว้เอาออกมาตากแดดจนต้นเขียวแข็งแรงแล้วนะ ก็จะเอาไปลอยน้ำ ไปลงกล่องโฟมนะคะ วันนี้จะปลูกแบบไม่ใช้ถ้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะคะ เดี๋ยวขอวางก่อน อันนี้คือปลูกมาแล้วไม่ได้ใช้ถ้วยนะคะ ก็คือรุ่นเดียวกันปลูกไม่เสร็จปลูกวันละน้อยละน้อย นี่ก็เลยจะเอามาลงตรงนี้นะ อันนี้ก็คือ เราจะเอาออกมา ฉีกออกมาเลยนะคะอยู่นี่ประมาณ10ต้น ก็จะเอาเข้าไป ใส่ในนี้ ก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ นี่นะคะ ดึงออกมาเลย เนี่ยให้ได้ครึ่งหนึ่ง ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เพราะว่า เนี่ย เราก็จะทำออกไปเรื่อยๆ นี่มันก็จะเป็นวิธีที่เร็วขึ้นกว่าเดิม ครบแล้ว พอครบแล้วก็ จับกดเข้าไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วางลงในน้ำเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เวลาใส่ปุ๋ยนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยประมาณเท่าๆกัน ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะ ทั้งปลูกแบบถ้วยแล้วก็ปลูกแบบไม่ใส่ถ้วยนะ ตอนนี้ก็ลดปุ๋ยลงครึ่งหนึ่งนะคะ ลดปุ๋ยจากที่เคยใส่ 70 ก็เหลือแค่ 50 ซีซีเองนะคะ 1 กล่องนะคะ 1 กล่อง กล่องกุ้งนะคะ ก็มีถ้วย แล้วก็แบบไร้ถ้วย รุ่นนี้เริ่มโตขึ้นมามีใบแล้วนะคะ ก็ใครอยากจะปลูกแบบไม่อยากล้างถ้วยก็ลองดูนะคะ ฝึกทำหัดทำลองดู เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ ไปลาสวัสดีค่ะ